นี่เป็นภาพบรรยากาศที่ตลาดนัดบ้านค้อตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นตลาดนัดในช่วงเย็นทุกวันพฤหัสบดี โดยจะมีบรรดาชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าผลผลิตทางการเกษตร อาหารตามฤดูกาล อาหารพื้นบ้านและสินค้าอื่นๆอีกมากมาย มาวางขาย ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชน ที่เดินทางมาจับจ่ายใช้สอยเลือกซื้อสินค้าภายในตลาดนัดชุมชนแห่งนี้กันอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีนักร้องเปิดหมวกมาร้องเพลงหมอลำ เพลงลูกทุ่งอีสาน ให้ความบันเทิงสร้างสีสันในตลาดนัดชุมชนบ้านค้อแห่งนี้อีกด้วย โดยประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านในระแวกชุมชนบ้านค้อและผู้ที่สัญจรผ่านไปมา เนื่องจากตลาดนัดแห่งนี้เป็นตลาดนัดที่อยู่ติดกับริมถนนสายหลักในตัวเมืองมหาสารคาม โดยประชาชนที่มาจับจ่ายใช้สอยบอกว่าที่มาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดนัดบ้านค้อเนื่องจากสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าแบบบ้านๆผักก็ชาวบ้านปลูกเองและก็เก็บมาจากธรรมชาติ อาหารก็เป็นอาหารพื้นบ้านที่รสชาติถูกปากคนอีสาน และขายในราคาที่ไม่แพง เนื่องจากชาวบ้านจะปลูกเองเก็บหาเองในธรรมชาติ อาหารก็ทำเองและก็ขายเองอีกด้วยครับ
มาค่ะได้แค่